สวยดิ งามเลิศในปัตตภีงามเลิศในปัตตภีงามไปอีกก็ดี ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยม โดนเขาแล้ว เคว่าไงสวย กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรเทอร์V.2ตอนนี้อยู่กับ SATAN88 อยู่ในค่าย PG โอ้เยี่ย เนี่ยทุนมา 3,500 เราจะมาเล่นวายแบบริโต้กัน ไปเบ็ดที่40 บาทท่านผู้ชม สวยงาม โอ้ยน่ามี10มาแรกนี่อย่างฮอตเลยเกมเนี้ยเอา วางไงล่ะไอ้โนมหน้ามน โอ้ไป มันไปอยู่ด้านหลังเฉยเลย มาถึงก็ล่อกันแล้วครับ700 บาทไทยแลนด์ สักพักก็โดนแดกแบบไทยแลนด์กัน ไว้ใจไม่ได้เกมเนี้ย มากินยังขี้ เสียงไม่เบาอย่าง โอ้น่ามีเค ไปเลยจ้ายาวๆเอ้าโดนนี่หลอกเขาแล้ว เจก็มา ไม่มีต่อเว้ย มันตันเท่าไหร่วะผมก็ลืมว่ะเค10ตรงกลางไหมไม่มา เรายังอยู่ที่ 3,800 นะจ๊ะ เข้าตัวนี้ผมเลิกเลย อุ้ย เดี๋ยวสักพักอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดออโต้ละ เริ่มละมันเริ่มกินแล้วท่านผู้ชม เริ่มกินแล้ว บอกแล้วจะไปไว้ใจมัน มาดู เอ้ย อุ้ยอ่ะ จะไปไว้ใจมันดูดิ10ไม่มาเว้ย แต่ถ้าเปิดเทอร์โบปุ๊บมันจะกินมันไลเลยนะ หรือผมไม่ค่อยถูกกับเทอร์โบว่ะ โอ้ยกินอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไอ้ห่า16 บาทมึงเอามาทำอะไร เยี่ยม สวย คิวช่องแรก เยี่ยมยุทธสิทธิ์โดนเขาแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรต่อวายเว้ย อ่ะโทโบปะ เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยถูกกับโทโบมันแดกอย่างเดียวเลยเว้ย สวยดิ งามเลิศในปัตตภีงามเลิศในปัตตภีงามไปอีกก็ดี ฮ่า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 พันหานั่นนะ แต่กะโหลกนี้แพงสุดหรือมั้งเฮ้ยไม่ใช่ดิอะไรแพงสุดวะ แล้วผมลืมว่ะ โอ้ยวายแล้วไปอยู่ข้างหลังแล้วน่ะ3กับ2กำลังเหมาะแล้วอ้าว โอ้โห40 40สวย สวย น่าจะเป็นกะโหลกอะมั้ง50ลองมากีตาร์ โอ้ยขาดเอท่านผู้ชม โอ้แต่โดนทีก็เจ็บเหมือนกันนะ โอ้โห ปรับเป็นร้อยเลยท่านผู้ชม แล้วน่วงแล้วอ้าว ปรับธรรมดาก็ได้ หน่วงปุ๊บแม่งโดนแดกแล้วตอนเนี้ย ไปเลย ยาวๆไปหนุ่ม ขายกีตาร์ แล้วตังเราเหลือเยอะ ทั้งหมดมาเลยก็หน้าแห้งอ่ะ ยาวๆไปจ้า โอ้ยขาดคิว อุ้ยเรียบร้อยเหลี่ยมแปะเหลี่ยมแปะ เหลี่ยมแปะเหลี่ยมแปะ โอ้ไปต่อไม่ได้ว่ะ มีเคเว้ย สวย ขาดแก้วเหล้าอ่ะดิ สวยเลยนะ โคตรเท่เลยเมื่อกี้นะ แต่ผมว่าในฟิลิปปินส์โหดกว่าว่ะ มันคูณไปเรื่อยๆอ่ะ เกมนี้แม่งไม่มีให้ซื้อมันเกรียนเกิน แล้วกูยังไม่เห็น วายมา3ตัวเลยเนี่ย แม่งมาตัวเนี้ย ไม่มาสโลว์ให้เห็นเลย โอ้โหสองตัว เยี่ยม โดนเขาแล้ว เคว่าไงสวย อ๋อตีด ไม่ได้เป็น อุ้ยเอาเดี๋ยวเจ๋ว่าไง10ต่อไม่ได้ ตีนี่คือ อ๋อ ว่าไงจ้า อ๋อ เสียดายว่ะ ทั้งที่ว่ามันน่าไปต่อได้อย่าง 5,000 เมื่อกี้นะ แม่งกำลังสวยเลย อ๋อ โอ้เย่120ขอแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ จะได้บินแล้วเขาเจองี้ อุ้ย เอาดิ สวย อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่ดิมึงไม่ดิไม่ดิ โอ้ เฮ้ยอย่าเกลือนะลูก โอ้ย เอาเป็นหวายแล้วโอ้เรียบร้อยเหลี่ยมแปะ เหลี่ยมแปะเหลี่ยมแปะ เหลี่ยมแปะเหลี่ยมแปะเอ อุ้ย โอ้ยเค ไม่โดนเคไม่โดนเค คูณ7แล้วท่านผู้ชม จูจูจู10ว่าสวยอะเอ้าโดนเขาแล้ว เอ้า โอ้คาดคิ้ว ปวดกรามเลย โอ้ย3 ที 2 ที อย่าปล่อยไกลดิ เออ โอ้โห ตอนสุดท้ายขอดีดี โอ้อะไรครับเนี่ย เอามาอีกเหรอ มึงจะมาอีกเหรอ ไม่ต้องมาก็ได้กูขอตังค์ก่อนละกัน เคก็มานะจ๊ะ โอ้โหไปต่อไม่ได้เว้ย โอ้ย โอ้เจโดนแล้ว ไม่มีต่อ อุ้ย มันเริ่มแม่นี่แล้ววะ มันเริ่มเงียบแล้วอะเอ้าไม่เงียบเว้ย โอ้60 บาท มึงเอามาทำไร โอ้ต่อไม่ได้10เข้าแล้ว โอ้เรียบร้อยเหลี่ยมแปะ เหลี่ยมแปะเหลี่ยมแปะเอมาดิ โอ้ยเฮียจะให้ถึงหมื่นก็ไม่ถึงหรอก เอ เอาวิ10บุ๊บ เอ กะโหลก โดนเขาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมติดนอน โอ้ถึงหมื่นแล้วเว้ยโอเค <laughs> ไปดีกว่าโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกันครับเกมต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยโอเคไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปผม